สวัสดีค่ะอาจารย์ธนภรหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ ก็ ห่างหายกันไปนานเนาะ คือโพสต์แล้ว มันไม่ค่อยที่จะคืบเท่าไหร่ ก็เลยหยุดนะคะ ก็เลยหยุดนะคะ ทีนี้พอมาดูตัวกราฟชีวิตแล้วเนี่ย มันยังมีจุดน่าสนใจอยู่นะคะ ก็เลยมาต่อนะคะ คือว่างจังหวะช่วงไหนได้ทำก็ทำ ช่วงไหนไม่ว่างก็ไม่ทำนะคะ ลองมาดูเรื่องของกราฟชีวิตกันนะคะ กราฟชีวิตเนี่ยอาจารย์ทำให้เห็นเป็นแท่งๆนะคะ เพื่อจะได้ดูง่ายนะคะ ดูง่ายนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ดวงนี้นะคะ วิธีการคิดนะคะ วิธีการที่จะ คำนวณตัวเลขนะคะ แล้วถอดออกเป็นกราฟก็คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกันกับตำรา7ตัวคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะคะ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยบางแล้วแต่สำนักนะคะ แล้วแต่สำนัก อีกอย่างหนึ่งก็คือบางที่นะคะ บางที่หรือบางสำนักเนี่ยจะสอนเหมือนกับละเอียดมากขึ้นกว่านี้คือ โอเค อาจจะเกิดจังหวัดอะไรนะคะ ภูมิภาคโซนไหนแถบไหน แต่ถ้าดูง่ายๆ แล้วก็เบสิกที่สุดเลย เราดูเองได้ เราศึกษาเอง แล้วเราดูเองได้ก็ได้ค่ะนะคะ ดูเองก็ได้เลยนะคะ ค่อนข้างจะละเอียดถึงเกือบ 100% นะคะ อันนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เหมือนอย่างของดวงนี้นะคะ ดวงนี้ดวงตัวอย่างนะคะ ดวงตัวอย่างนะคะ ปกติแล้วเวลาดูไพ่เนี่ยนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ใช้ไพ่10ใบด้วยกัน มันก็จะบอกอยู่แล้วล่ะว่าคุณอายุตั้งแต่ 10 ขวบจนถึง 60 เป็นยังไงบ้าง 10 ขวบถึง 40 เป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะมาอิงระหว่างกราฟนะคะ กราฟคืออันนี้ กราฟชีวิตกับไพ่นะคะ เมื่อเปิดไพ่ออกมาแล้ว เราก็มาดูนะคะ ดูที่ตรง ไพ่ยิปซีนะคะ เกณฑ์ชะตาของไพ่ยิปซีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเทียบกับกราฟชีวิตค่อนข้างที่จะตรง แล้วก็แม่นยำ แก้ปัญหาได้ เราจะรู้ว่าจุดไหนช่วงไหนที่มันเป็นปัญหา การดูกราฟชีวิตเนี่ย คือเป็นการดูโดยรวมนะ โดยรวมค่ะ โดยรวมของทั้งปีค่ะ เช่นอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ คนนี้นะคะ เมื่อปี 2521 นะคะ คนเนี้ย 2521 เจ้าชะตาคนนี้เนี่ยนะคะ เกิดคือตรงกับแท่งของวาสนานะคะ วาสนาแปลว่า พื้นชะตาเดิม เจ้าชะตาเนี่ย พื้นชะตาเดิมเป็นยังไง ถ้าเป็น วาสนาก็จะตรงกับคำว่าตนุนะคะ ตนุก็คือตัวตนของคนเนี้ย ตัวตนของเจ้าของดวงเนี่ยนะคะ ตัวตนของเจ้าของดวงที่มาให้ดูนี่แหละนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ 23 มกราคมนะคะ ปีนี้ 64 ก็ เลยมาแล้วนะคะ เลยมาแล้วนะคะ ชนปีละนะคะ มกรานะคะเราก็จะดูตรงนี้คือเกิดมกรานะคะปี 2521 เขาเกิดปี 2521 แท่งกราฟก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแท่งนี้จะสูงเลยนะคะคืออยู่ที่ในเขตของอยู่ในแท่งของแท่งที่เบอร์ 11 นะคะตกลงมาตรงนี้ก็คือเป็นเบอร์ 2 นะคะทีนี้ที่เวลาเราเปิดไพ่ก็เหมือนกันนะคะเราดูจากไพ่ยิปซีนะคะเราก็จะหยิบไพ่ยิปซีออกมาทั้งหมด 10 ใบนะคะแล้วเราก็จะเอามา ด้วยการดูช่วงระยะเวลานะคะช่วงระยะเวลาที่เกิดช่วงระยะเวลาที่ เป็นนะคะ ในช่วงปีนั้นๆนะคะโดยรวมของปีนั้นๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเด็กแรกเกิดหรือเด็กเล็กๆจะไม่ดูดวงนะคะไม่ดูให้นะคะเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ดูให้นะคะ ประมาณสัก10ขวบหรือ15ขวบไปแล้วเราถึงจะดูให้นะคะแต่ถ้าคุณแม่จะดูเป็นคร่าวๆเป็นไกด์ไลน์ไว้ได้ว่าลูกเราคนนี้เป็นยังไงบ้างพอได้นิดๆหน่อยๆนิดเดียวนะคะแผ่มๆนิดเดียวแต่ดูจริงๆไม่ได้นะคะจะไม่ดูกันนะคะดวงของเด็กเล็กก็จะไม่ดูนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของกราฟชีวิตของคนนี้นะคะคนนี้เนี่ยเกิดมาเมื่อปีพ.ศ. 2521 นะคะแท่งกราฟนี่สูงลิ่วเลยนะคะการแบ่งกราฟชีวิตเนี่ยจะแบ่งเป็น3ช่วงนะคะ1 2 3 4 5นี่คือ1ช่วงนะคะ6 7 8 9 1ช่วงนะคะ6 7 8นะคะ9 10 11 12เป็นอีก1ช่วงนะคะคือทั้งหมดคือ3ช่วงนะคะ3ช่วง4แท่งนะคะ4แท่งคือ1ช่วงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เกิดช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เหมือนประมาณว่าโอเคตนุก็คือวาสนาเดิมเป็นคนมีวาสนามาก่อนนะคะหรือวาสนาดั้งเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะ พูดง่ายๆว่าอาจจะอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขมีความสบายนะคะไม่ต้องลำบากไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเดือดร้อนนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตัวตนุนะคะคือเจ้าชะตานะคะ ก็คือตัวนี้แท่งแรกนะคะอ่ะทีนี้มาดูซิว่าสมมติคนคนนี้เนี่ยตอนนี้ปี 64 ละนะคะ 2564 เป็นอย่างไรบ้าง 21 นะคะ 2521 22 23 24 25 26 27 28 29อ่ะนับไปนะคะนับไปอาจารย์นับแล้วนะคะตอนนี้มาอยู่ที่ 2564 2564 คืออันนี้นะคะคือแท่งนี้นะคะ 2564 เป็นยังไงบ้างชนกับอะไรคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โรคภัยไข้เจ็บถ้าเป็น โรคภัยไข้เจ็บก็คือมรณะนะคะมรณะไม่ใช่ตายนะคะมรณะคือโรคค่ะโรคภัยไข้เจ็บนะคะคือมีไข้ มีพบกับ โรคอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือโรคที่เกิดฉับพลันหรือโรคที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ปี 64 นะคะค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลสูงกับร่างกายแปลว่าตัวเราเนี่ยณตอนนี้นะคะให้ระวังคือ 1 คือโรคภัยไข้เจ็บโรคมาหาแล้วนะคะโรคภัยไข้เจ็บมาหาแล้วอายุมากขึ้นและให้ระวังนะคะตรงกับฐานอะไรคะระหว่างโรคภัยไข้เจ็บตรงกับฐานทรัพย์เห็นไหมคะทรัพย์นะคะนี่ไงนะคะทรัพย์ นะคะชัดไหม ชัดไหมคะทรัพย์กับโรคภัยไข้เจ็บแปลว่าคุณได้เงินมาเท่าไหร่ทรัพย์คือเงินนะคะทรัพย์ก็คือเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์หรือกระดุมพระก็คือเงินในช่วงเกณฑ์ปี 2564 เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่คุณหาเงินได้ก็จริงแต่ว่าการเงินที่ได้มามักจะหมดไปกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะคะเนี่ยเจ็บป่วยบ่อยหรือมีใครที่แบบใกล้ชิดเราป่วยหรือเจ็บป่วยซึ่งอาจจะนำพาให้คุณอาจต้องควักเงินก็ได้นะคะเพื่อการดูแลการรักษาสุขภาพนะคะที่เจ็บที่ป่วยให้มันหายไปคือถูกปล้นไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือสุขภาพร่างกายที่มันไม่ค่อยดีนั่นเองนะคะเสาที่2เสานี้ผ่านมาด้วยบริวารเราอยากรู้ไหมว่าเอ๊ะใครนะที่เจ็บป่วยอ๋อบริวารค่ะบริวารนี่รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะหมูหมากาไก่นะคะหรืออาจจะเป็นใครก็ได้นะคะหรือคนในบ้านลูกๆหลานๆประมาณนี้นะคะถ้าลูกนะคะลูกมันก็จะไปอยู่ในตำแหน่งของปุตตะก็คือบริวารนะคะนี่ค่ะปุตตะนะคะปุตตะก็คือบริวารบริวารก็คือลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็คือบริวารหลานก็คือบริวารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกณฑ์ของดวงชะตาของคนนี้เนี่ยทรัพย์หมดไปไหนหมดไปกับโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บจากอะไรโรคภัยไข้เจ็บซึ่งอาจจะมาจากลูกน้องลูกๆหลานๆเด็กเล็กๆหรือลูกน้องบริวารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือใต้การดูแลปกครองนะคะประมาณนี้นะคะแท่งต่อไปเป็นยังไงคะแท่งต่อไปแปลว่าวาสนาคือตนุนะคะเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยคนคนนี้ไม่ห่างหายจากบริวารหรือลูกๆหลานๆแปลว่ามีญาติพี่น้องหรืออาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะเนี่ย นะคะเพราะเนี่ยครอบครัวใหญ่เนี่ยมันก็ย่อมเป็นไปได้ว่าเขาช่วงปีนี้อาจจะเป็นปีของการที่แบบมีญาติพี่น้องหรือบริวารนะคะหรือลูกหรือหลานลูกพี่ลูกน้องลูกญาติลูกป้าลูกอาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เจ็บป่วยนะคะซึ่งมันเป็นเกณฑ์เดียวกันเห็นไหมคะเนี่ยเกณฑ์เดียวกันพอเรามาดูที่ไพ่ยิปซีก็เหมือนกันเราก็สามารถดูได้เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยการเปิดไพ่ยิปซีก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยากนะคะสำหรับการดูกราฟชีวิตกับไพ่ยิปซีนะคะเรามาดูซิว่าคนนี้ปี64เป็นอย่างนี้นะคะปีนี้ปี64การเงินสะพัดนะการเงินสะพัดมากแต่ก็หมดไปกับโรคภัยไข้เจ็บคือพูดง่ายเบียดเบียนด้วยโรคภัยไข้เจ็บความสุขที่ได้มาเงินที่ได้มา80จ่ายไป60ก็เหลือ20ไม่โอเคละนะคะ ประมาณนี้นะคะปีที่แล้วเป็นยังไงคะคู่ครองนะคะคู่ครองคืออะไรคะคู่ครองคือปัตตนินะคะคู่ครองเป็นยังไงบ้างนะคะคู่ครองแล้วก็ญาติแปลว่า ในช่วงปีที่แล้วมาเนี่ยคู่ครองหรือญาตินะคะอาจจะนำพาหรือเกี่ยวพามาให้เกี่ยวกับ รู้จักหรือคนรู้จักถ้าคนโสดนะคนที่โสดอาจจะได้คู่ครองเพราะมาจากญาติญาติพามาญาติพามารู้จักญาติแนะนำนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูดวงต่อไปดวงนี้อาจารย์ปิดชื่อไว้หมดแล้วนะคะเนี่ยปิดไว้หมดแล้วห้ามเห็นนะคะไม่ให้เห็นนะคะปิดให้หมดแล้วนะคะจะได้เป็นรักษาความลับของลูกค้านะคะอ่ะทีนี้มาดูซิว่าดวงนี้เป็นไงบ้างดวงนี้อาจารย์ก็ตีกราฟให้เหมือนเดิมนะคะคนนี้นะคะ ปีนี้นะคะอยู่ที่ 2564 เขาเกิด 2532 32 33 34 35เขานับไปนะคะ มาถึงปี 64 64 อยู่ตรงนี้นะคะปี 2514 เป็นไงบ้างความสุขนะคะแท่งกราฟชนกับความสุขความสุขชนกับอะไรคะความสุขชนกับศัตรูนะคะแปลว่าในปีนี้นะคะ 2564 ปุ๊บเข้าปี 2564 นะคะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องเกี่ยวกับศัตรูนะคะศัตรูคู่แข่งนะคะศัตรูคือคู่แข่งอะค่ะนะคะหรือคนที่อาจจะแบบทำร้ายเราหรืออาจจะอยู่แบบ แอบทำร้ายเราหรือทำให้เรารู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดอะนะคะเอ๊ะทำไมเราต้องเจอคนนี้บ่อยๆนะคะหรือเจอคนนี้บ่อยเหมือนกับคล้ายๆประมาณว่าเฮ้ยกำลังชีวิตกำลังโอเคอะกำลัง happy เลยทำไมต้องมีคนนี้มาด้วยนะคะหรือชีวิตเรากำลังมีความสุขอยู่อยู่ๆก็มาเจอศัตรูนะคะซึ่งเป็นศัตรูที่ เหมือนประมาณว่าเข้ามาทำร้ายเรานะคะแต่ถามว่าค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับเราไหมสำหรับดวงนี้นะคะมีอิทธิพลค่อนข้างที่จะเยอะนะหรือเสมอเสมอกับตัวเราอาจจะต่ำกว่าเรานิดหนึ่งหรืออาจจะสูงกว่าเรานิดหนึ่งไม่ใช่ต่ำกว่าเราอาจจะสูงกว่าเรานิดหนึ่งเช่นไม่ใช่ความสูงนะคะหมายถึงว่าเขาอาจจะมีชื่อเสียงมีเกียรตินะคะหรือมีการทำงานหรือหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นสูงกว่าเราอาจจะเป็นหัวหน้าเราก็ได้นะคะหรือหัวหน้าอีกแผนกนึงก็ได้ประมาณนี้นะคะที่ทำให้เหมือนกับประมาณว่าเราเนี่ยมันไม่ happy ละนะคะพอเจอคนนี้เข้าไปนะอันนี้คือศัตรูนะคะซึ่งอาจจะเป็นศัตรูคู่แข่งกับเราก็ได้นะคะหรือการทำงานที่เจอมักจะเจอคู่แข่งบ่อยๆในปีนี้โอ้โหลำบากมากเลยอึดอัดมากนะคะ เกณฑ์ดวงชะตาของคนคนนี้นะคะปีนี้ปี64นะคะปี63เป็นยังไงบ้างแล้วก็ถอยดูมานะคะปีนี้คือปี63ปี63คือช่วงอายุประมาณ32 32เจออะไรบ้างคะเจอโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โรค อันนี้ก็โรคนะคะโรคกับโรคนะคะโรคภัยไข้เจ็บทั้งคู่เลยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเมื่อกี้บอกแล้วว่าโรคภัยไข้เจ็บคืออะไรคะมรณะนะคะคือมรณะนะคะมรณะนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะทีนี้โรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไงบ้างนะคะปี63ปีที่แล้วนะคะอายุ32นะคะเจอกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะดวงนี้อาจารย์เคยเตือนไปนะคะเคยบอกไปว่าให้ระวังนะคะ ปีหน้านี้ตอนที่ช่วงเขามาดูคือปี 32 ปี 63 นะคะ แต่ว่าเกณฑ์อายุเขาคือ 32 นะคะ มันจะมาเต็มคือปี 64 นะคะ เข้า 60เข้า 33 นะคะ ก็ รับปีใหม่ หลังปีใหม่ปุ๊บก็ป่วยเลย เข้าโรงพยาบาลแอดมิดนะคะอ่ะทีนี้เราดูกราฟ การดูกราฟก็ไม่ยากเลยนะคะ1นะคะ ถอดจากวันเดือนปีเกิดนะคะ วันจันทร์ก็คือเลข2นะคะวันจันทร์คือเลข2นะคะ เดือนอะไรคะนะคะ เดือนสิงหานะคะ ปีอะไรคะ ปีมะเสงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถอดออกมาอย่างนี้ไม่ยากนะคะ เราก็มา ดูกราฟชีวิตควบคู่กับการดูไพ่ยิปซีแม่นมากแม่นที่สุดนะคะ บอกได้เลย confirm นะคะ สนใจติดตามนะคะ ลองดูนะคะ เข้ามาศึกษาติดตามอาจารย์ได้นะคะ ในไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ใน เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์นะคะ หรือว่าใน Instagram ปิดไปแล้ว ใน YouTube นะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาดูได้ อาจารย์จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เข้ามาถามหรือแชทเข้ามาถามได้นะคะ ถามทางใต้เม้นต์ก็ได้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามานะคะ ก็ดูได้นะคะ ดูให้ได้ค่ะนะคะ ดูให้ได้ค่อนข้างจะ 80-90% นะคะ รับรองว่า ไม่ยกเมฆ ไม่นั่งแอบ <laughs> ไม่นั่งเทียนดู ไม่แอบ เช็คประวัติหรืออะไรทั้งนั้นอะดูจากสดๆนี่แหละนะคะ ดูจากสดๆ ดูจาก กราฟ ดูจากตัวเลขที่เขียนขึ้นมาเลยนะคะ ก็นะคะ ลองดูนะคะ สนใจก็ทักเข้ามานะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะนะคะ อันนี้คือเปิดไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ก็ดูทั้งไพ่ยิปซี ดูทั้งกราฟชีวิต แล้วก็ดูทั้งตัวเลขด้วยนะคะ บ้านเลขที่นะคะ ดูบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ก็ดูนะคะ นะคะ บ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เลขบัตรประชาชนนะคะ ลองดูนะคะ สนใจทักมานะคะ สนใจทักมาได้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ